ทั้งๆที่คุณก็ให้อภัยเขามาตลอด ทั้งๆที่คุณก็พยายามเพื่อเขามาตลอด แต่กลายเป็นเขาที่ไม่เคยพยายามอะไรเพื่อคุณเลย คุณจะต้องให้อภัยเขาอีกกี่ครั้งกัน วันนี้เดี๋ยวรู้กันครับ สวัสดีครับ ผม WinnieNattawut นะครับ กลับมาพบกัน EP ที่ 7 แล้วนะครับ เราจะต้องให้อภัยเขาอีกกี่ครั้งถึงจะพอ ผมมี 3 ข้อที่อยากให้ทุกคนลองฟังครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ฟัง 3 ข้อนี้แล้ว ทุกคนจะตัดสินใจได้ครับ ว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ คนที่เขารักคุณจริง เขาไม่มีวันทำร้ายคุณซ้ำๆแน่นอนครับ ผมอยากให้คุณลองดูดีๆครับว่าทุกโอกาสทุกการให้อภัยของคุณน่ะที่คุณให้เขาไปครับ เขาทำตัวดีขึ้นบ้างหรือเปล่า เขาเห็นคุณค่า เห็นน้ำตา เห็นความรู้สึกของคุณที่เสียไปหรือเปล่าว่า คุณต้องเจ็บปวดแค่ไหนกับการที่จะบอกว่าไม่เป็นไร เราให้อภัยในแต่ละครั้ง เขารู้สึกว่าคุณเจ็บปวด แล้วเขาพยายามทำตัวดีขึ้นเพื่อคุณบ้างหรือเปล่า ผมเชื่อนะครับว่าคนที่รักกันไม่มีวันทำร้ายกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสเขาซ้ำๆ แต่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำตัวดีขึ้นเลย มันอาจจะแปลได้ว่าที่ผ่านมา เขาไม่เคยรักคุณเลยก็ได้นะครับ ข้อที่2ครับ อย่าเอาอดีตที่แสนดีของเขามาให้อภัยความผิดพลาดซ้ำๆของเขาในปัจจุบันครับ หลายคนให้อภัยเขาหวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับเป็นเหมือนเดิม หลายคนให้อภัยเขาเพราะรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนดีมากๆมาก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณลองดูดีๆครับว่าคนข้างๆคุณตอนนี้กับคนข้างๆคุณตอนนั้นน่ะมันคือคนเดียวกันจริงๆหรือเปล่า ความรู้สึกของคุณ การกระทำของเขา เวลาที่เขามีให้คุณ และหลายๆสิ่งที่เขาทำต่อคุณ มันเหมือนเดิมจริงๆ หรือมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คุณตอบได้ครับ มีคุณคนเดียวที่รู้ว่าเขาคือคนเดิมหรือเปล่า ผมอยากให้ทุกคนลองคิดแบบนี้ครับว่า อดีตเขาอะครับ ที่เคยเป็นคนดีมากกับคุณ เคยให้เวลา เคยเอาใจใส่ เคยยอมคุณทุกอย่าง เขาที่เคยแสนดีขนาดนั้นนะครับ พอมาวันนี้ครับ เขากลับกลายเป็นอีกคนที่ไม่เอาใจใส่คุณเลย ไม่ให้เวลาคุณเลย และก็ไม่เคยยอมอะไรคุณเลย เขากลายเป็นอีกคนที่ไม่เห็นค่าของความรู้สึกของคุณ ลองคิดนะครับ อดีตที่แสนดียังทำให้ปัจจุบันมันเละเทะได้ขนาดนี้ แล้วปัจจุบันที่มันเละเทะ คุณจะคาดหวังอนาคตอะไรได้อีกหรอครับ ลองมองจากความเป็นจริงครับ ว่าคนข้างๆคุณตอนนี้ คือคนที่คู่ควรกับคำว่าอภัยหรือเปล่า ลองมองดีๆ ว่าเขาคนนี้ทำให้คุณมีความสุขอยู่ในทุกๆวันหรือเปล่า ลองดูดีๆว่าเขาคนนี้ ทำให้คุณยิ้มได้ น้อยกว่าทำให้คุณร้องไห้หรือเปล่า ลองคิดง่ายๆครับว่าถ้ามีใครคนหนึ่งที่เอาแต่ทำร้ายคุณซ้ำๆทำให้คุณเจ็บอยู่ตลอดเวลาคุณคงไม่รับคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตถูกไหมครับ แต่กับคนคนนี้ คนที่ทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลาจริงๆคนที่ผิดพลาดเรื่องเดิมๆคนที่ไม่เคยเห็นค่ากับความรู้สึกของคุณ คนที่ไม่เคยเห็นค่าความเชื่อใจของคุณ แล้วทำไมคุณถึงไม่พาคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณสักทีล่ะครับ ยอมรับความจริงว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว แล้วปล่อยเขาไปได้แล้วครับ ข้อที่3ครับสำหรับผมผมว่าข้อนี้สำคัญที่สุดเลยครับก็คือ การไม่ให้อภัย ไม่ใช่ความผิดครับ หลายคนชอบคิดว่า คนที่ไม่ทนคือคนที่ผิดในความเป็นจริงแล้วคนที่ผิดคือคนที่ไม่ยอมแก้ไขต่างหากครับ คุณไม่ต้องรู้สึกผิด แต่ผมอยากให้คุณรู้สึกสงสารตัวเองมากกว่าเพราะการรู้สึกผิดมันคือการสงสารเขาว่าถ้าเกิดคุณไม่ให้อภัยเขาแล้วเขาจะต้องเสียใจเขาจะต้องไปอยู่คนเดียวแต่ผมอยากให้คุณสงสารตัวเองว่าการที่จะต้องจมอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นจมอยู่กับคนแบบนั้นจมอยู่กับความรู้สึกไร้ค่าแบบนั้น มันทำให้คุณไม่มีความสุขนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณไม่ให้อภัยเขาคุณจะต้องกลับมาอยู่คนเดียว เชื่อผมเถอะ การกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง อาจจะมีความสุขกว่าการที่ต้องอยู่กับเขาด้วยความรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับผมเคยมีแม่บ้านคนหนึ่งครับทำความสะอาดเก่งมากครับจัดทุกอย่างได้เรียบร้อยมากของผมหายกี่ชิ้นเขาหาเจอหมดเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เก่งมากแต่กลายเป็นว่าเขามีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งครับคือเขาค่อนข้างเจ้าอารมณ์ครับเขาว่าผมบ่อยมากเลยครับแล้วเขาก็ชอบดุผมว่าแบบเฮ้ยทำไมของจัดเรียงไม่เป็นที่เลยแล้วเขาก็บางทีเขาก็อารมณ์ค่อนข้างแกว่งพอสมควรครับแต่ผมรู้สึกว่าเขาอ่ะ ดีมากเลยผมเลยให้อภัยเขาตลอดไม่ว่าเขาจะโกรธผมกี่ครั้งหรือเขาจะดุผมกี่ครั้งผมรู้สึกว่าเขาอ่ะทำงานเก่งแล้วผมน่าจะขาดเขาไม่ได้ผมเลยให้อภัยเขามาตลอดทั้งที่บางครั้งผมก็รู้สึกเซ็งว่าเอ๊ะ ผมจ่ายเงินคุณนะแต่ว่า <laughs> ทำไมคุณถึงแบบมาโวยวายใส่ผมอะไรเงี้ยครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับวันที่เขาตัดสินใจลาออกเพราะว่าที่บ้านเขามีปัญหา อันนี้เป็นคนพม่านะครับเขาต้องกลับพม่าไป ตอนนั้นผมก็คิดว่า ผมเสียใจนะเพราะว่าผมกลัวว่าคนอื่นที่เข้ามาอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าเขาครับเพราะว่าผมเคยมีแม่บ้านหลายๆคนที่ผ่านมาแล้วกลายเป็นว่าเขาจัดบ้านไม่ค่อยดีของมันไม่ค่อยเป็นระเบียบแบบที่ผมอยากได้อะไรเงี้ยครับแต่พอมาวันหนึ่งครับมีแม่บ้านคนใหม่เข้ามาครับ เขาจัดของได้ดีแล้วก็ทำงานเก่งไม่แพ้กับคนแรกที่ออกไปเลยครับแล้วที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนอารมณ์ดีครับเขาไม่เคยโกรธอะไรผมเลยครับเราคุยทุกอย่างกันง่ายมากเขาโอเคมากๆครับแล้วที่สำคัญคือเขาปอกผลไม้เก่งมากผมชอบมากนะครับเพราะว่าผมชอบกินผลไม้นะครับผลไม้เต็มตู้เย็นแทบทุกวันเลยนะครับดังนั้นผมเลยอยากจะบอกคุณว่าเฮ้ยการที่คุณรู้สึกผูกพันกับคนคนหนึ่งการที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เคยผ่านเรื่องราวกับคุณมาแม้ว่าวันนี้คุณจะไม่ได้มีความสุขกับเขาแล้วอะ แต่ว่าคุณอะไม่กล้าตัดเขาออกไปจากชีวิตเพราะว่าคุณรู้สึกผูกพันและคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะหาใครที่ดีเท่าเขาไม่ได้อีกแล้ว แต่เชื่อเถอะครับชีวิตของเรายังอีกไกลครับวันหนึ่งคุณจะพบคนที่เข้ากันกับคุณ คนที่ทุกๆอย่างมันไปด้วยกันได้ดีแล้วที่สำคัญก็คือคุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่คุณยอมทิ้งคนคนนี้ออกไปทำให้คุณมีโอกาสได้พบกับคนใหม่ที่ดีกว่าคนเก่าในทุกๆอย่าง การยอมเดินออกมาในวันนี้ครับมันอาจจะเจ็บปวดมากนะครับผมเข้าใจ แต่ความเจ็บปวดนั้นน่ะ วันหนึ่งมันจะหายไปครับ แต่ถ้าคุณยังยอมจมอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นยอมจมอยู่กับคนแบบนั้น คุณไม่มีวันดีขึ้นได้ครับคุณจะไม่มีความสุขครับแล้วความทุกข์แบบนั้นแหละมันจะอยู่กับคุณตลอดจนกว่าวันที่คุณตัดสินใจเดินออกมาครับ สุดท้ายแล้วผมอยากจะช่วยทุกคนตอบคำถามที่ว่า เราควรจะต้องให้อภัยคนคนหนึ่งอีกกี่ครั้งกัน เมื่อไหร่เราถึงควรจะเลิกให้อภัยเขาสักที ผมเคยคิดมาตลอดครับว่าเราควรจะต้องให้อภัยคนคนหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็วันหนึ่งจนกว่าที่เราจะไม่ไหวเราถึงเลิกให้อภัยเขา แต่จากประสบการณ์ครับ ทำให้ผมพบว่า แม้ว่าเราจะไม่ไหว แต่เราก็ยังให้อภัยเขาอยู่ครับ ที่เรายังให้อภัย แม้ว่าเราจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเรายังรักเขาครับดังนั้นคำตอบของคำถามนี้มันคงจะต้องเป็นการที่เราต้องให้อภัยเขาซ้ำๆจนกว่าเราจะหมดรัก หรือไม่ก็ ยังรักเหมือนเดิมสุดหัวใจ แต่รู้ว่าให้โอกาสต่อไปยังไงเขาก็ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ยอมรับความจริงเถอะครับลองมองดีๆว่าคนข้างๆคุณคนนี้ คือคนเก่าที่คุณเคยรักจริงๆหรือเปล่า คุณให้อภัยได้ครับ แต่คุณต้องให้โอกาสตัวเองด้วย ถ้าคุณให้อภัยเขามาตลอด แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของมันและยังคงทำร้ายคุณซ้ำๆในเรื่องเดิมๆเชื่อเถอะครับ การเดินออกมาและไม่ให้อภัยเขาแล้ว อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ